คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเราว่ากันด้วยเรื่องอันอื่นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จะขยี้กันขย่มซ้ำอะไรทั้งหลายก็ตามเนี่ยนะคะแต่ในพรรคประชาธิปัตย์โอ้ยเขาแบบ ปาร์ตี้กันนะคงจะต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าได้รับชัยชนะนะคะสำหรับการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่สองพื้นที่นี้ทั้งที่ชุมพรและที่ สงขลาทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะได้ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสในเขตหนึ่งชุมพรแล้วก็เขตหกสงขลานะคะโดยบอกว่าจะตั้งใจทุ่มเททำงานอย่างหนักให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะบอกว่าหลังจากทราบผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลาอย่างไม่เป็นทางการผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งทั้งสองเขตเนี่ยโดยบอกว่าขอขอบคุณทุกคะแนนที่ชาวชุมพรเขตหนึ่งและชาวสงขลาเขตหกมอบให้กับอิสรพงษ์มากอำไพและสุภาพรกำเนิดผลจากพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้รับจากผู้สนับสนุนที่หลั่งไหลมาจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศด้วยความซาบซึ้งใจยิ่ง คุณจุรินทร์บอกว่าในฐานะหัวหน้าพรรคขอยืนยันว่าพรรคจะตั้งใจทุ่มเททำงานหนักเพื่อชาวชุมพรชาวสงขลาพี่น้องชาวใต้และพี่น้องคนไทยทั่วประเทศด้วยอุดมการณ์จนสุดกำลังความสามารถต่อไปให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจ
แล้วก็มีบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วแน่นอนผู้กำชัยชนะนะครับคุณอิสระพงศ์นะครับก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแห่รอบเมืองเลยทีเดียวนะฮะทั้งในตัวของอำเภอเมืองแล้วก็ที่สวีด้วยเนี่ยนะครับเพื่อขอบคุณประชาชนทุกคะแนนเสียงที่เลือกประชาธิปัตย์
อืม
ตั้งแต่ช่วงเก้านาฬิกาที่ผ่านมาคุณอิสระพงษ์มากอำไพ ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นรถแห่เลยฮะถ้าเป็นภาษาเรานะก็ต้องบอกว่าต้องขึ้นรถแห่แล้วล่ะ ได้ขึ้นรถแห่ขอบคุณประชาชนชาวอำเภอเมืองชุมพรและอำเภอสวี ภายหลังจากที่ทราบผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่าได้รับชัยชนะเหนือพรรคพลังประชารัฐ ด้วยคะแนน สี่หมื่นเก้าพันสิบสี่ คะแนน ต่อ สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน อันนี้ก็ห่างกันประมาณ เจ็ดพัน
อืม
ราวๆ เจ็ดพัน คะแนนนะครับอันนี้ห่างมากกว่าที่สงขลา
ค่ะ
นะครับและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังได้คะแนนการเลือกตั้งซ่อมในเขตการเลือกตั้งครั้งนี้เพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งปี หกสอง กว่า หกพันสามร้อย คะแนนด้วย คุณอิสระพงศ์บอกว่า ยืนยันว่าพร้อมจะทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและนำปัญหาของประชาชนชาวชุมพรเข้าไปหารือต่อสภาพร้อมกับขอบคุณชาวชุมพรที่มอบคะแนนให้กับตนเองและพรรคประชาธิปัตย์และขอบคุณชาวชุมพรที่คืนความเป็นธรรมให้แก่นายชุมพลจุลไสย นะฮะลูกหมีใช่ครับ
คุณลูกหมีอืม
อดีตสสชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกเว้นวรรคทางการเมืองด้วยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณอิสระพงศ์ก็ได้หาเสียงแล้วก็ได้ปราศัยมาก่อนหน้านี้เรื่องของการคืนความเป็นธรรมเนี่ยนะครับอ่านี่ก็เป็นในฝากส่วนนะของพรรคประชาธิปัตย์ที่ก็มีการขึ้นรถแล้วก็แสดงความ
ค่ะ
ขอบคุณนะฮะต่อพี่น้องประชาชน ทีนี้ มาดูในส่วนของพรรคพลังประชารัฐกันเองนอกจากที่บิ๊กป้อมเนี่ยนะครับจะออกมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงแล้วก็ออกมาแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะการเลือกตั้งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเดินหน้าร่วมกันขับเคลื่อนประเทศเนี่ยนะครับ ในตัวของผู้สมัครเองของพรรคพลังประชารัฐ ทั้งสองเขตนะครับที่ก็พ่ายแพ้การเลือกตั้งนั่นก็คือคุณชวลิตนะครับกับคุณอนุกูลเนี่ยนะครับ ล่าสุดคุณชวลิตอาจหารผู้สมัครชุมพรเขตหนึ่งนะครับก็ยืนยันนะครับที่จะทำหน้าที่ในการดูแลพี่น้องชาวชุมพรอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสามารถและความพร้อมในการทำงานอาสาเพื่อประชาชน ภายใต้การนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคตามเป้าหมายของพรรคที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวชุมพรไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแหม keyword มาครบเช่นเดียวกับคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับผู้สมัครสงขลาเขตหกครับที่ขอยืนยันว่า ทุกคะแนนเสียงที่มอบให้นี้จะไม่สูญเปล่าตนและพรรคพลังประชารัฐจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจะทำงานในพื้นที่อย่างเต็มความสามารถ